สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่อำเภอศรีเชียงใหม่นะครับ ฝั่งนู้นเป็น ทางฝั่งสปปลาวนะครับ ฝั่งเป็นทางเวียงจันทน์เนาะเห็นไหมครับ เส้น หลักกิโลเราบอกนะครับ ว่าเป็นเวียงจันทน์เนาะ ทางฝั่งนู้นนะครับ พี่น้อง นะครับ มาชมฝั่งขวานะครับ จะบอกว่าเราไปทางไหน นี่ เห็นไหมครับ ไปอำเภอเชียงคานหนึ่งร้อยสี่สิบสองกิโลอำเภอสังคมสี่สิบสามกิโลนะครับ ตอนนี้ผมอยู่อำเภอ ศรีเชียงใหม่เนาะ โอเคเดี๋ยวดูต่อไปครับ ดูกันครับว่าป้ายนี้จะบอกไปไหนอีก <coughs> ป้ายอันนี้นะครับฝั่งฝั่งนี้นะบอกไปกรุงเทพนะครับ หกร้อยเจ็ดสิบสี่กิโลนะครับ สิงคโปร์ สองพันแปดสิบเก้ากิโลนะครับนี่คือหลักกิโลนะที่อำเภอศรีเชียงใหม่ครับอ่ะดูอีกด้านหนึ่งพี่น้อง อีกด้านหนึ่งบอกไปไหน นี่อีกด้านหนึ่งบอกหนองคายสี่สิบห้ากิโลนะครับ อำเภอท่าบ่ออีกสิบห้ากิโลนะอำเภอท่าบ่อที่ผมอยู่นะครับพี่น้อง อ่ะพาไปชมตรงในส่วนของพญานาคครับ ฝั่งนู้นนะครับก็คือในส่วนของสปปลาวนะครับ ก็คือเวียงจันทน์เนาะ เวียงจันทน์ของสปปลาวครับ ชมบ้านเมืองครับ <coughs> ขอโทษครับ <coughs> ชมบ้านเมืองกันของสปปลาวนะครับ อันนี้คือแม่น้ำโขงนะครับ พี่น้อง นี่ น้ำโขงนะครับช่วงเดือนเมษายนนะ ทางฝั่งอำเภอศรีเชียงใหม่นะครับ ตรงข้ามกับ เวียงจันทน์ของสปปลาวนะครับ พี่น้อง นะครับเดี๋ยวซูมเข้าไปให้ดูนะครับตึกรามบ้านช่องเขานะครับ ของสปปลาวนะครับ โอเค เดี๋ยวพาไปดูลานพญานาคครับ นี่ครับ เป็นลานพญานาคของ ศรีเชียงใหม่นะครับ ที่อยู่ทางฝั่งของ ติดกับแม่น้ำโขง ทางฝั่งเวียงจันทน์ อำเภอศรีเชียงใหม่ ของจังหวัดหนองคายนะครับ ก่อนที่จะไปต่อที่อำเภอสังคมนะครับ ผ่านอำเภอท่าบ่อ แล้วก็ผ่านอำเภอสังคมนะ ท่าบ่อศรีเชียงใหม่แล้วก็สังคมแล้วก็ขึ้น <coughs> ไปจังหวัดเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวตรงนี้เป็นลานน้ำพุนะครับแต่ลานน้ำพุเขาไม่ได้เปิดเนาะ ผมพามาชม นี่ครับเป็นลานพญานาค อืม ลานพญานาคนะครับ โน่นทางฝั่งนู้นก็จะเป็นเวียงจันทน์นะครับ ของพี่น้องสปปลาวนะครับ ฝั่งนู้นนะ โอเค ลานพญานาคครับ ของอำเภอศรีเชียงใหม่ ฝั่งซ้ายก็จะเป็นทางฝั่งของบ้านสปปลาว อำเภอเวียงจันทน์เอ้ย ฝั่งเยียงเวียงจันทน์ของสปปลาวครับ